อุ้ยอีหยังคือมีมีส่งคนด้วยพ่อแม่พี่น้อง อีนี่ อืม กะสีมี ส่ง อ่า นี่ทุกคน เห็นแล้ว ว่ามีหยังโอ้มีส่ง เปิดภาพมาบัดนี้กะ อยู่
กินน้ำ
อยู่ทงไห้ทงหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อยาก ยังเสมอก็ลืม ลืมเอาอันนี้ ลืมเอาถุงว่ะ โอ้ยใช้เช็ดชู่ไปจังทางพี่น้องโอ้ยโคโรฮาเช็ดชู่ไปได้สั่งกัน เสร็จแล้ว อ่ะเปิดภาพมาครับพบพอกับสาวเมยเนาะอ่ะกับสบายดีเบิร์ดทุกคนทุกคนเด้อเนาะ เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่หรือ เอฟ ซี เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ พี่เลยเปิดภาพมาก็อยู่อ่าทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสาวเมยเองกะ สิได้มาตำหมักต้อง ตำหมักต้องอยู่ทุ่งนากับหมู่สองคนจ้านี่ ในหมักต้องมาบ่แม่นว่าเอาในสวนในหยังดอกซื้อเขาเจ้ามา
มันจะปอกขามา
มันจะปอกขาเด้อ
กระเป๋าเกะกะจังเลยอะ
หมักตองหมักตองหมักตอง ทุกคน ถ้าเป็นอยู่ไทยกับห้องอะไรยังก็
มากระทอด
กระทอนนะโอเคอาจจะหลอกถ่า จะหลอกถ่าเดี๋ยวพอชี ได้วะมาเบิ่งซ้ำเมย สีมาแกะกล่อง กล่องยังวะหรือว่ากล่อง ปิดยังก็เฮ้ยกล่องยังก็เอ้ยยังได้เกิดซ้ำเมยกันยังบ่ฮู้กันนะสิเป็นหยังแต่มาลุ้นกันเลย
เอาให้ปอกนั่นเลย
อ๋อจะก็โลกนี่ นี่ ไว้
ใส่มีดบ่เป็น
บอกหมูก่อนแป๊บนึง อ่าก็มีทาง ไอหักของสาวเมยเนาะเออไอหักอยู่ จากอ่าอเมริกาอเมริกาเพิ่นเนาะเพิ่นได้ฝากเครื่องมาให้สาวเมยแต่ทางสาวเมยเองก็ยังบ่ฮู้ว่าข้างในกล่องนี้เนาะว่ามีอีหยังทางสาวเมยเองก็ตื่นเต้นหลายแฮงอะไรเนาะแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็
จะมาทองคำนักหาบาท
ฝากมาให้สาวเมยแล้ว <laughs> อาจจะในกระทั่งสาวเมยเองก็สิได้มาแกะเบิ่งเนาะก็อยากคู่กันเนาะ ว่าข้างในนี้มีหยังแหน่ อืมก็บ่ได้มาแต่บ่ได้มาใกล้ตรงนี้ก็มาไกลอยู่ได้เลย ก็มาไกลอยู่ได้เลย มึงมึงขอหยัดเอามีดปาดเข้าไปหน่อย โอ้จริงจังแท้ ตื่นเต้นแต่ว่ารออันเครื่องมานี่ก็ ประมาณสองทิศปลายเข้าสามทิศบ่ได้พ่อพี่น้อง อุ้ย มาลุ้นกันมาลุ้นกัน อยากสิมีหยังมาลุ้นกันบ่เอาลงหลุม เอฟ ซี สิบ่เห็น
แตนแตนแตน
แต่โอ้ย
<gasps> คำห้ากิโล
<laughs> โอ้ยเนาะหมูก็ได้จะเหม็นซะ อันนี้อยู่หน้าสาวเมยเองเด้อนี่เด้ออยู่ในต้นมักเดือ มักเดือ กินและค่าคอโอ้ยฝาดเนาะอุ้ย นี่ยังคือมีมีส่งคนด้วยพ่อแม่พี่น้อง อีนี่ อืม กะสีมี ส่ง อ่า นี่ทุกคน เห็นแล้ว ว่ามีหยังโอ้มีส่งโอ้ มีส่ง
งามมาพึ่งด้วย
เดี๋ยวจะได้คือ เอาส่งไปให้ไผเด้เนาะเนาะ ว้าว
ใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่เด้อ
ใส่เอ็มบ่
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่เด้
เอ็มก็ใหญ่แท้
จังว่าจะจะเบิ่งแต่บ่แต่ว่าอยากให้เบิ่งตัวนี้กับข้างในนี่ ลิปสติก โอ้สาวเงิน
อ้า power bank นี้
เนี่ย ถ้าเป็นก็มีสองอัน
เออคักเด้ฮะปรีไปลิ้น จ่ายคลิป
เออ เมียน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  โอ้
งามเลยสีขาว
สีขาวในขังแล้วเนาะเฮ้ยนะ โมแมนความหมายนี่คือทางไอายเพิ่นเอาให้แบบว่าทางเสมยไปถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นนะแบบแบตโทรศัพท์สิมักเบิดหั้นนะ บ่ได้มักเบิดดอกมันตั้งเบิดเนาะ <laughs> ก็เลยเออ ซื้อมาให้เสมยอืมแต่ว่ามามานี่สำคัญที่สุดนี่ก็คือ
อันน้อยนะแม่รีวิวนะแม่อันน้อย
นี่นี่เออมีอันหน่อยได้นี่
ป้าทาสาดหน้าลิปสติก
<laughs> ทุกคน โอ้นี่นี่มีทั้งสองอันเด้อมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ พาพอแบ่งเนาะ เออเนาะอันนี้เนาะ
อืม power bank แบตสำรองก็ได้
แบตสำรองนี่แหละผมพี่น้องเอ้ยพอได้ใส่แต่ว่านี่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 ไม่อีกได้บ่ได้มีแต่ส่งมันมีแต่แบต มีลิปสติกอีก โอ้ ว้าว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 
เมื่อของยี่ห้ออะ
หยุดหยุดหยุดก่อน <laughs>
มีบาลีน
เอาหยอก นี่จะเบิ่งนะตัวนี้ นี่ เออ อันนี้มันจะเป็นสี
ของมีบาลีน
แม่นปะ อ้ายเพิ่นคือสีแบบว่าเขียนเสมอปากแดงตลอด แต่มื้อนี้เฮาก็สิอ่ามาทาเลยมาทากินกับตำบักต้องนี่เลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีหยังไงเนี่ยมึงลองเสมอสีลองอันนั้นก็ลองลองทาอุ้ย อุ้ยเจ อุ้ย อุ้ยสีงาม
ตาแดง
อ้ายหอม <laughs> นี่นี่นี่งามงามงาม แต่ว่าสิเป็นอุ้ยสาวเมยทาผิดว่ะ มามา บอบอขอสิให้จะทาลองสีนี่ฮะ ลง อืมเบิ่งใส่ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ ทาเอาวะ เออสีนี่ก็งามนี่นะสีนี้จะออกเป็นสีบัวเนาะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา อันนี้ก็สีงามสีนี้ก็ อุ้ยงาม อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งซัมเมอร์สีมักสีเข้มๆแล้ว อุ้ยอุ้ยสีถึกใจ อุ้ย เบอร์ยังอันนี้ฮะเบอร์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 ซาวบอกเออเบอร์สองเนาะ <laughs> เบอร์ซาว นี่ นี่ตัวนี้สีนี้ก็งาม โอ้ยไอ้ไปนำมาใหายแต่ไกลเนาะแล้วก็ต้องทาเบิ่งก่อน โอ้มีแต่สีงามถึกใจสาวเมยหลาย
คักเลยมีดปอง
อุ้ยมันขาวอุ้ยอุ้ย
มาจากมาเคยมาตอง
เอ้ยซองหมากกับพ่อเลยวะสามป่ะ สามด้วยเหรอสาม
คาซิมานะ
แม่น เออสีนี่เวอร์เวอร์นี่งาม โอ้ ก็หมักสีอย่างวะ เจเงินใจหมักสีอย่าง สติ๊กลงเบอร์เจ็ดสีใส่นี่มีตัวงามผมมีพี่น้องเลย กระทั่งเสมอเองก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อเนาะที่ว่า อ่าฝากลิปสติกหรือว่าฝากเครื่องฝากของอ่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามเลยเนาะเพิ่นฝากมาให้เสมอเนาะแต่มื้อนี้มีโอกาสก็เลยมาเฮ็ดคลิป อ่า ซะเนาะเออเพราะว่าบังเอิญมื้อนี้ก็สิมากินตำหมักตองพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เออ ทางอ้ายเพิ่นไม่เสมอ สิตำ
ถ่ายงามเลยบ่
บ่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 เปิดภาพมากะ หลังจากอืม เบิ่งลิปสติกปู้ <laughs> เขียนเสมอแห่งโหดสิมาตำมักตองก่อนเนาะ ขอบใจอายไปหลายๆเด้อที่ฝากมาให้เว้ยเบิ่ง อย่าบอกได้อยู่ในเงินอยู่ในโถงนี่มีเงินอีก สงสงนี่บอกว่ามีเงินอีกอย่าได้ <laughs> โอ้ยเซลดิสิเนาะ แต่ว่าหมู่ของสาวเหมยก็ คอจะแซวลิปสติก <laughs> อ่ายังก็โอ้ยเครื่องหอดแล้วบ่เพิ่นถามเนาะเอออยากได้อ่าสติ๊กคอเด้อคอเด้อว่าซั่นเนาะ
อันมีปกปกอยู่ใช่ไหม
แล้วทางสมัยก็ขอ มีปกปก
มีปกปก
ได้ผิดมีด มามา วีขออนุญาตเด้อ
ใครจะเป็นคนลงมือ
มาจะจะจะอันสีตำบ่
ทำหมดแซ่บ
อ๋อจะตำแล้วละตำบักเผ็ด จะตำหรือจะตำแซ่บ เดี๋ยวขอจัดการเองนี่ อันนี้ลิปสติกเดี๋ยวบ่แม่นหยังเด้อ
จักมาก
ตามอายุเจ้าก็ได้ จะบอกเราห้าสิบกว่า
กินมาได้จ้า
โอ้ย ว้าว
บรรยากาศดีเลยเนาะ
ฮะ
บรรยากาศที่ดีเชียว
บรรยากาศดีต้นมักเดือผู้ใดอยากกินมักเดือก็มาเลยจ้า
น้ำตาลชูรส
ใส่เยอะๆนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ผมร่วงหมดแล้ว <laughs> อย่าไปใส่ลายเด้อสาว ผมสิบ่ปงย้อนกิน เป็นนัวลายเลยแหละว่ะ ฝนตกมื้อเช้านี่ฝนก็หยิบเนาะเฮ้ย หยิบมื้อเช้าหยิบนะฝนมื้อเช้านี่ เจ้ากินจักเทื่อ
พอบ่
อืมพอแล้ว
สิบ่เผ็ดนะ
บ่เผ็ดดอก เธอคนเบาบางใช่ไหม <laughs>
พริกแดงหมูใส่มันแซ่บ
บ่หมกเผ็ดอันนี้นะมันแซ่บเผ็ดหามันจะเข้ากันนะ
มันบอก บ่เคยตำตัวหิน ตายตำพริกบ่แหลกพี่น้อง เดี๋ยวนี้
เป็นยังอะนะ
มันหยาบ
หยาบแต่ว่า โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตำพริกก็เบิดแห้งบัดนี้
จักสิเฮ็ดแนวใดได้สิเอาไปเป็นลูกไผ่ไผเด้ได้เนาะตำหมักเผ็ดกับตำหมักเผ็ดกับบ่แดกจังแม่นชาติเนาะ จังแม่นชาติเด้ ค่าดองนี่บ่เอาฮอดแสนบาทดอก ไก่น้อยโตหนึ่งก็เอา <laughs> พอมีฮีตมีคองนำหมู่ ตำหมักเผ็ดบ่แดกเด้สิเอาค่าดองหลายก็บ่ได้เด้ โอ้ยที่แฮงที่ถอนกล้าก็สิบ่มีพุ่นบ่ เราต้องแบบต้องแบบจักๆแบบนี้หั้นนะก็บ่ฮู้ว่าบ่อนอื่นเออเขาเจ้าแถวอื่นเขาเจ้ากินคือกันกับเราบ่แบบนี้หั้นนะตำหมักตองหั้นนะ
อืมท้องให้ห้อง
อืมอุ้ยสองหมานก็พอแล้วขอหลายเนาะ สองหมานก็มาแล้วเขาเจ้ามาก็แบบหมู่กันใหม่จังตำอีก ยังหลายหมากอยู่ได้ ก็สิเอาก็สิล้าง
อ่าเผ็ดๆแน่นอนมื้อนี้
บ่เผ็ด ใส่บ่รับเอาตรงนี้ผัก ขะแยง อ้อหอม
แถวนี้ยังบ่ได้ปลงบ่
ป่งแล้วอยู่นะข่อยมันอยู่หลุมพูน
ปวดแขนเลย เอาใส่บ่ใส่เลยบ่
แม่นแม่นจะใส่รถจะใส่จะจะตำมันจะจะเอาอะไรใส่ สุดท้ายนี่คือข่อยตำเองคือเก่าทำข่อยทุกอย่างโอ้ยเนาะ นี่จ้ะ
อ้าบ่เต็มโคกบ่
บ่พอดีแซ่บแล้ว สมปากสมแขว ใส่หลายแซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง พอแล้วก็ปิดไว้จ้ะ พันหัวด้วย
น้ำตาลมาปรุงดู
น้ำตาลนะคะ
ชูรสใส่แล้ว
ใส่หน่อยเนาะ พอเป็นสีสม
มันก็ตอนใหญ่แต่ว่า
หรือข่อยหกใหญ่พออะ
หล่นหกสองมา
อ้ายเสียตา
เมื่อย
ตำตำก็เมื่อยโอ้ยเนาะ
อ้าวปวดแล้ว
จะใส่จะใส่จะใส่ปลาแดก โอ้ยคือจังจะได้กินนะคือสิเผ็ดก่อนบ่ ปลาแดกจะท่านได้ใส่แล้ววะ
ยัง ชูรสใส่แล้ว
ปลาแดกพันปี
ต้องมีครัวตู้บ่ไปเดี๋ยวพันปี
มีจ้ะมี มันต้องมีควยตู่จ้ะ
อ้ากินแกงหน่อไม้ที่แซ่บแต่แปดสิบ
อืมแกงหน่อไม้มันแซ่บเด้อ หอมหอมหอม ขอโทษขอเอาไว้ปลาแดกกินบ่กินปลาแดกเนาะแต่ชิวเฮานี่มักที่สุดในโลกเลยคือปลาแดกนี่น้ำ
แถมถ้วยตู้หนึ่งถุง
อืมแมงวัน แขกบ่ได้รับเชิญ มาเลย จะจับ จะจับโขกเด้อ ขอชิตำเด้อ มาจะจับมัน โอ้ยตาเมยไปเอาอันโขกหน่อยมาพ่อแม่พี่น้อง มันก็เลยแบบ เอ้ย โขกหน่อยโพดเฮ้ย คือมาหอมแท้
อืมหอมแฮะ
โอ้ย เขาว่าโอ้ยสาวเมยพ่อเถอะเขาว่า เจ้าว่า เอฟ ซี ว่ะ พ่อเนาะเขาว่าเนาะ บ่ตั้งตามหมุนไลน์เนาะ
อืม เผ็ดถ่าเลย
ทำไปกินแค่พิถาบ่
ไป
<laughs> ไปลงบายตาเจ้าของก่อนเนาะ ให้ห้องไปแล้ว อืมทุกคน คนนะ ตามมักต้อง กินสองคนโอ้ย ตามมักต้องตามมักต้องกะสิตำๆหน่อยหน่อยหนึ่ง
ชิมกันแล้ว
บ่ซิมก็อยากกินหรอก ซิมเผ็ดยัง
อืม
เป็นยังนะ
แซ่บ
อ่ะตั้งสนิทก็ได้ยอกกระโดดจัง
เดี๋ยวเราส่งไปแซ่บเลย
นี่ <laughs> โอ้ย
แซ่บ
อืมค่ะ ซิมอ๋อเขาลืมใส่อันนี้เขาลืมใส่น้ำปลา
ใช่ไหมจางอยู่เลยนะ
เนาะเขาวะ เขาคือจางว่ะ โอ้ พูดตามก็ลืมซิม
ปลาแดกนัวได้นัวปลาแดก
เนาะ แต่มันก็แซ่บอยู่แล้ว
อะไรบ่
เนี่ย อืม พอตอนคือว่า อืม อืม
เออเลย
อืม
ของของว่ะหิวกินข้าวไหมกินอีก
เขาคือแสบซบไทย อืมไปทุกคน อืม มาต้องมาต้อง
หมูกระท้อน
กินกับมันปลาสงเงความแซ่บ
ก็อยากจางบ่
เนาะ
ใส่มันเค็มกินไม่ได้
ตอนนะ
<laughs> สิบเจ็บ
ตอนตำตังตอนตำเนี่ยบริซีนเด้ อืม บริสุทธิ์เนาะ บริสุทธิ์มาพี่น้อง ธรรมดา อืม อ๋อ
<laughs> ตำเมี่ยงหมูเดือดแห้งแซ่บ เผ็ดแล้วมันเริ่มเผ็ดแล้ว <coughs> เผ็ด
สมเลย
กินเหนียว กินเหนียว หืม
ฝนตกเออแซ่บ สิหอบผ่านี้มัน
ฝนตกแล้วจ้า
อืม
ตกมาแห้งดอก
ค่ะเดี๋ยวพี่